กราบสวัสดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เวอร์สกูสคนนะพี่น้อง วันนี้เข้ามาซอยงานผูกแขนเดี๋ยววันเนาะ เมสายปานเลยพี่น้องเฮ็ดงานผูกแขน เข้ามาแพ็ค อันนั้นพักเนาะกับกล่องเขา กับสปาน้อยมาได้
สบายดีพี่น้อง
ซาปูมาในมานะเป็นขาต้มเขาให้ผู้เพิ่น แกหน่อยผู้ใดเพิ่นคือสิย่างมาน้ำกลน แบบงานรองเนาะว่าเราก็งานผูกแขนแต่ว่างานบ่ใหญ่ เฮ็ดผูกแขนเนาะ ประเพณีแบบ อันอันนั้นแบบอันว่าเนาะเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งตอนเพิ่นเขาพระขวัญเนาะ ก็ตอนนี้เราก็แพ็คผักเป็นที่เรียบร้อย มีแต่ถาย่อผ้าเขาเนาะตอนเพิ่นเดี่ยว ป้าซาวบี ผัวซ่านี่ว่าอะไร
เพิ่งเปิดอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้ว
เออนะ
โอ้ยเอาโดดได้เลยข่อยขี้ขานไปหลบช่องหลบสาม
ขอโทษฮะกับบ่ฮับนั่นน่ะสาว
ขาหับจะได้ปั่นโอนตินให้อีพู
ถ้าถ้าถ้ามันถ้ามันถ่ายคลิปมันขาดนะ
โอ้ยโอ้ยจะไปถ่ายเอาจะบ่าวเลย
เอาไปถ่ายเลยเอาไปถ่ายเอา
อันนี้เจ้าบ่าวเนาะพี่เนาะ สบายดี โอ้ใส่ชุดอันนั้น
จ้า
ใส่ชุดลาวแล้วก็หล่อเลย
ซื้อชุดไทยอันนี้
ชุดไทยปะนี่
ชุดไทยอันนี้
ใส่แต่เจ้าสาวอ่ะ
สาวแต่งตัว จะสาวแต่งตัว
โอ้พี่พี่เจ้าสาว
จะสร้างให้แต่งให้อยู่บ่จะสร้าง
ใส่เจ้าสาว ว้าสวยจังเลยแม่สายป่าน
ใช่หรอสิใส่กระโจมหัวซั่นบ่
เอาถ่ายให้น้องด้วยไป
เออมา
บอบ่ใส่เด้อเฮ้ยมันสีธรรมดานี่
บ่ใส่ดอก
จำเดี๋ยววะนี่
มาสิเฮ็ดผมให้เฮ็ดแบบอันนั้นแบบม้วนๆหั่นนะ
เอา
เออเห็ดเปียเห็ดยางงามๆเนี่ยเดี๋ยวบ้านมาตีมาเห็ดให้แล้วนะ
สินได้เฮ้ยว่าสิใส่สินตัวใด
ใส่แต่ดูขึ้นมาแต่งตัวให้แหน่ใส่ป่านไปใส่เลย
แล้วแล้วลูกนะเรียบร้อยได้กีตาร์
บ่ บ่ซินตู้
สีใดวะ
เอ้าตัวนี้คือบ่ใส่ต้องเบิ่งนี่สีผ้านี่
บ่มันขับใส่บ่ได้เออ
บ่ ซินสี
หาสินก่อน
เออ
เห็นมันสี
น้องปลาจะอาบน้ำมาเลยคือกันก็ข่อยบ่
สีคล้ายกันบ่ อาบเดี๋ยว
คือกันเนาะ
ขออาบแต่เช้า
อีแม่เรามาแต่เช้าเลยเขาก็เลยอาบมาเลย
สีนี้ได้บ่
เออเออนั่นแหละลองมึงเว้ย
เนาะ
เสือตัวนี้บ่
นุ่งตัวไหน
เสือสีขาวมีบ่
นี่กูว่าสิใส่ตัวนี้
สีขาวมี
เนาะ
นุ่งสีขาวแบบว่าจะคืน
มันจะคู่กันกับอันนั้นไอเช่นค่ะ
บ่
มันจะคู่กันหะนะเนาะ
อิหยังกะยาเขาพักควันเด้อว่าเขาเป็นงานผูกแขนดอกสีขาวขึ้น
มันเป็นเดี๋ยว
มันจะคู่กันกับ
ออกซะเนาะ
สามี
สีขาวหรือก็เอาสีเอาเสือเขาในมันก็เป็นแบบนั้น
ตีนตัวไหนวะ ตีนตัวนี้วะ
ไหนนุ่งนุ่งก้อนนุ่งเสือเออนี่แดงนี่แดงสีนี่แดงสีมันเข้ากันกับสีนี่ขาวนี่
จักโมงนี่ก็มันผูกแขน
เคินจะเว้ยสีเลย
จักเลย บ่เคยออกนะ
เออเออวัดแล้วก็เออของคนเตี้ย
แล้วที่ใส่ยังเสือสับนี่ละละเนี่ยเอาออกซะ
บ่ใส่แล้วเว้ย
เอาใส่ก้อนใส่โลด
ไอซุกอยู่ไสแหละไอซุกกันน้อยๆถ้าตื่นบ่
ตื่นแล้วเราถือมาถ่ายคลิปแต่ละตึก
ตื่นแล้ว
หนาวทันได้แต่งตัวเนาะ
แต่ง
เออ
เอออันนี้เนาะ
เอาเสือเขาในเด้อ
เออ
หันไปใส่เกนแต่ยูทูบเบอร์เนาะ
สุดยอดสุดยอดหันไปได้กับมีแต่เกาะ
ขาว
ตายตายตาย
ไป
ได้แล้วว่าปลาจับแล้วบ่
แป๊บแป๊บเด้อ
จะใช่อันนั้นนะบ่ครับ
สิเบานะ
บ่
จับแล้วบ่
เออจับเลย
พี่น้องเขาสาวอามเปียผมให้น้องสายป่านเนาะ
โอ้บ่ได้ใส่
เฮ็ดแบบคน
นี่นะหักนะหัก
เดี๋ยวว่า
เอามาจะใส่สาคันมาบ่ได้ใส่ เดี๋ยวมาตั้งใจเอามาใส่
ยังดู
มามาเดี๋ยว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 มันย่างย่างเดี๋ยว
เออย่างบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นี่มัดปลาเดียวเดี๋ยวเลย
เช้าเดี๋ยวเด้อ
มัดปลาเดียวเลย
เออเอออีหยัง จะอยากใส่บ่ บอกไม่ใหญ่เด้อเดี๋ยวมาใส่ให้เด้อ
กองไอ้บ้านก็จังขาวขาวเนาะ
เอาบ่
แล้วกล่องคุณได้ใส่
พี่น้องวันนี้เขามาแต่งแต่งตัวให้เจ้าสาว
เออว่าธรรมศาสตร์
ใส่ละเอ้ยลาสักงามเพื่อนเปียผม
โอ้ ยลูกแม่งามอะไรเฮ้ย ป้า
สายป่าน
มา ดนะหักตัวมูตัวมี
งามอะไร บ่ได้เอาอันนั้นมาเสร็จตาเนาะ
อะไรกล่องมันยังสั่น
มาพอเลย อ๋อพี่เคยชิมชาบรรยากาศอยู่เนาะ อันนี้พักควันนะพี่น้อง
อันนี้ก็สบายดีทั้งนี้
พักควันเพิ่น
สวัสดีค่ะ
ไอ้บ๊อบ
ป้าสาวตีสีอยากไล่ผัวแห้งพี่น้องมันชอบมา
สอบมาก็เริ่มมาทาอะไรผัว
แต่งหนาบ่แต่งหนาบ่
เป็นใจ
เออแล้วสาวตีสิแต่งหน้าให้เกวันเนาะพี่น้องเพิ่นเป็นสร้างจำเป็น
อ่าสั่งจำเป็น
บ่คิดว่าสิมีสร้างมาแต่งหน้าให้เด้อ
<laughs> มันสิไหลออกมาจากไรเลยเนาะ
ดีมึงเอาดีๆ
อย่าบอกอย่าเทาเนาะน้องตีบอย่าลอย
อย่าบอกนะอย่าบอก
ป้าเปียผมให้เอ่ยนะ
รับตารับตา
ดีมึงคือบ่แต่งแบบนั้นมึงธรรมศาสตร์นะมึงถ่าย
เออก็ธรรมศาสตร์ใจกูก็นั่นแหละท่ายังสนากูก็มาโหลดนี่
มีนะ
เอา
ก็ต้องใจช่วยๆในหันแหละ
อ่าเจ้าสาว
อืม
พิเศษเนาะ
เจ้าสาวเพิ่นว่า นึกว่านึกว่าไปจ้างมันแต่กู จ้างมึงไว้
จ้างกูนี่ก็ได้บ่
เออจ้างมึงไว้เนี่ยว่าเออนัดงานจักโมงจักโมง นี่เครื่องสำอางสำอาง
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง
อีอ่างมึงมีน้ำบาดน้ำเมืองเขาหรอก
ว่าสิมีวันนี้
แม่งสิแต่งซ้ำเถื่อเพิ่งสิว่ากูบ่มี
เต็มเบิดเด็ดอะไรยูทูบ
โอ้ย พี่น้องเบิ่งเขาเบิ่งช่องนั่นแล้วเขาก็มาเบิ่งช่องนี้
อันนี้ของเต็มเบิดในยูทูบของเบิ่ง
อันนี้เป็นคลิปที่เขาแต่งหน้าให้เจ้าสาวซื่อๆนะพี่น้อง
เอฟ ซี ว่าเดี๋ยวนี้เบิ่งคลิปฮอดสี่ทุ่มพุ่นเดี๋ยวนี้
อืม
เบิ่งทุกคลิปเลย
<laughs>
มันดูคลิปเลยเหรอ
พอใช้ปานแต่งหน้าแล้วบ่พอใช้ปาน
บ่เขายังบ่แต่งเลย
โอ้ฉันน่ะกระโดดนะ
จักสิแต่งแนวใด
หอดนึก
<laughs> ทาอันนั้นกันแดดแต่ก็อันนั้นเบา
บ่นะ
มาถ่าก็ได้
อยากกับสาวขึ้นใหม่ สาวขึ้นใหม่
ไม่ขึ้นใหม่แล้วเว้ยแต่งงานใหม่ๆ
ๆ
สาวขึ้นใหม่
เออใส่อันห้องฝืนเห็นบ่งามเลย
แต่ที่ตัวบ่ให้แต่งหน้าไก่ท่าสติ๊กเนี่ยเว้ยจักหน่อยจังเนาะเขาสิว่าผู้ใดคือกันนะจะมันย่างผ่านไปผ่านมาคือศพนี่เพราะว่า
อืมอืมอืม
เออเฮ้ยแต่งให้ข่อยก็คือได้เฮ้ย
เออมาแต่งแล้วเลย
บ่แต่งบ่
เดี๋ยวสิก็เผ็ดนะ
เอ้ยมีมือเจ้าแล้วเนาะ
อย่าเนาะ สิมาหอดมือกูเนี่ยบ่ กูสามเฮิงแล้ว
เออเอาเนียนๆเลยอย่าใส่มันโบกมันเท้า <laughs> อย่าให้มันดอยนะ
ฟังจำเป็นเด้อพี่น้องเอ้ย
มาแต่ไสละสร้าง
จ้า
สวรรค์บ่ได้ว่าแนวใด
มาแต่ตรงหน้า
อืม ว่าแต่ดำหน้าใหม่
ว่า ว่าจะดำหน้าใหม่
ใส่ชีหนาก็นะอาปูใส่ชีหนากัน
ๆใส่แป้งก่อน
บ่ใส่แป้งก่อนบ่
ที่นาลูกสาวเฮ็ด
สีหนาก็บ่อยากอันนี้ปานใดเนาะพี่น้องสร้างนี่ก็ได้สร้างกับหอกสีหนา
ของสร้างว่าดิเด้อของ
ของของเจ้าอันไหนจะมาให้มันคืออันนี้มาของสร้าง
ของสร้าง เออของสร้าง
เนี่ยนี่บ่มีไผอยากกะนะสีหนาเนี่ย
หอบมาแต่พุ่นเด้อ สวรรค์เขต
อืม
ใส่นั่นหนึ่งเนาะอย่ามันหมก
อืม
เอานิดเอาแบบธรรมดานะบ่ให้ดาด้วย
นี่สร้างจำเป็นเข้ามาแต่งหน้าให้เจ้าสาว
อิหยังอีตีบ่
เออ
เสียมสิเบาได้เนาะ
สาวขึ้นใหม่
อืม อืมน่านะคือคนตื่นตื่นอะ
เอาก็ตื่นแต่นอน
สาวตีบกำลังดำเนินคิ้วเนาะพี่น้อง คิ้วคือมงกุฎของหน้า
เราขอซักคิวบ่ มันเดือดบ่ได้เป็นจังไดคือว่าบ่อยากเป็นซีปานใดเดี๋ยวนี้ เออเนาะ ไปซักเพิ่มอีกค่ะ
ไปดึกหู
เออไปดึกแล้วก็ซักใหม่ รู้สึกว่ามันคิ้วโป่งกาย กายซีกูคิ้วหั้นนะ เขียนก็ห้างมันหน่อยหนึ่งก็ได้เนาะ
เขามาเป็นเขามาส่งกบ เครื่องสำอางใครเดี๋ยวนี้ ไม่พอเลยได้จักหน่อย
ต้องแบบ
ปกปิด
เดี๋ยวว่า
แดดเนาะ
หาเบียร์อยู่ใส่
แดดปกปิดเนี่ยจักหน่อย
ใส่ขีดตาเลยพี่ติ๊บ
กันแดด
ขีดอยู่บ่ ขีดให้เขาก็คิ้ว
นี่ยังตัวนี้
ลองเบิ่งจะไม่เคยขีด
ที่หนาจะได้ว่าจะใส่อยู่บ่ตัวใด
ตัวใดเคยโด่งบำรุงเขาลงบำรุง
นี่สินะ แล้วถ้าไหน
นี่อันนี้คืออย่าง
บ่งาม
นี่แหละอีปานมันเห็น
อ้าวบ่ทันได้แดดปาน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไม่สบายดีอยู่
เติมหนาก่อนเติมหนาก่อน
ดีก็ได้ก็ใช่นะ
ว่ากันแดดได้ก็ได้มันสิบ่โอ้โหบ่มีอะไร สีดอก
มีคนว่ามันเดียวมันหนังมันเสียกัน
เออนะกว่ากระรีดตายอยู่กว่ากระเริ่มเนี่ยมึง ว่ามันออกมาแต่ทางไหน
ตีบห่อนแห้งแล้วนะอันนั้นทันตี
อหย่าง
แนวดีดผม
เออเนี่ยนี่เราไอตีแต่งหนังไปเฮ็ดหานเปิดหานส้มสวยจ้ะตีเพิ่น
ผ่านเนาะไปได้ บอกแล้วก็แต่งให้ในตี้บอก
แล้วหน้าผากมึงอยากอุ้มลูกตีลูกนะ
บอกแล้วก็แต่งให้ในตี้
อีหยังบอก แล้วว่าเราบ่เคยแต่งนะอาจจะสื่ออาคำแต่งแล้วนะ
หน้าผากคันเถอะตี
เออ
ว้าเกลียงอันนี้ เดี๋ยวไปเปิดหนังส้มสวยซะ
มุ่งลงนะ
แดง
ขาวกูอุ้ยขาวเนี่ยอันนี้
อุ้ยอุ้ยอีบ้าบ้ากูสิเจ็ดนะผา
อ้าวบ่เฮ็ดในบ้านหนาเนี่ยปานนี้อีตีมาแต่งหาจังเนี่ยหาเออ จ้างอีตีมา
โปรโมทติ
เขยไทยสะใภ้ลาว
งานแต่งของไทยทั้งหมด
นางงานแต่ง อันนั้นพังไทยพังลาว เคยมาแล้ว
ผมมีการแชร์เคยเนาะ
มันเป็น งานผูกแขนอบอุ่นสำหรับครอบครัวเนาะบ่แฮง
แบบงานน้อยๆผูกแขนในบ้านเขาเลยเนาะบริจัดงาน
แม่น
หาเบียงอันใด
เนี่ยเกาะที่ทงข่อย
ใช่
มาสิถ่ายให้
เออให้พี่ไทยกัน
เออปีถ่ายให้แล้วนะ
แล้วแล้วพี่น้อง
เออเราใส่มาแพ้กัน <laughs> หวานซื่น
บ่มี ใส่ ค่ะ
นี่ เอ้ย สามคนพ่อแม่ลูก
ไป เดี๋ยวเราจะเข้าไปทางไหนนะบัดนี้
จะตีแต่งนะฮะ ไปเข้าไปเข้าไป
มาถ่ายก็ได้
ใช้สิมีประตู โอ้มีเนาะ
เนาะก่อนอื่นก็ขอแสดงความนับถือฮักแพงเนาะมายัง เอ่อทานกำนันผู้ใหญ่บ้านเนาะที่เดินทางมาจากทางนั้นเนาะ ก็ขอแสดงความฮักแพง
เอาเลย เอาไปแคปอ่ะ
นับถือสิทธิโยความปรารถนาเมื่อนี้ตาสุดที่ดีใจเห็นบรรดาท่านพ่อแม่เฒ่าแก่เนาะพร้อมกันมา เนาะเพื่อจะเฮ็ดตามฮีตตามคองเนาะถือว่า
เออปี มาถ่ายเบอร์นี้ที่จะเห็นหลานแล้วบ้าง
ก็ท่านระเบียบกฎหมายกับบทบทบทถือเนาะเออเพราะว่ามันต้อง ได้อันถือว่าถือ
อันนั้นพี่อันนั้นเนาะพี่น้องพี่น้องพังไทยแล้วก็พังลาว
ในส่วนหนึ่งเนาะเพราะว่าเป็นทำพิธีหมั้นเพื่อเขาอยากประกอบเอกสาร
มาเป็นรองกัน
เนาะให้ถูกต้องทั้งสองก้ำสองฝ่ายเพราะว่ามัน
ยืนห่างๆยืนห่างๆแล้วทุกคนยืนมือเข้าไปนะ
คนละประเทศเนาะ เออถือว่าเอาตัวนี้เป็นหลักฐานในการมั่นหมายเนาะมีถ่ายรูปถ่ายอย่างไปเฮาไปเดินเอกสารมันก็ง่ายเด้เพราะว่าเฮาได้ฮอดได้ถึงกันแล้วเนาะ เออก็จังสั้นก็ทั้งผู้ขาหรือว่าข้าพเจ้าก็ต่างหน้าให้พ่อให้แม่ ก็ต่างหน้าให้โคตรให้วงทั้งนี้ก็สุดที่ดีใจเนาะเป็นพ่อแม่ทั้งนั้นก็มีความเป็นห่วงเป็นใยเออน้ำลูกน้ำเต้าคิดเห็นความหักความแพงความมัก
สามคนพ่อแม่ลูก
ความหักของลูกทั้งสองเนาะข้ามน้ำข้ามในเดินผ่านประเทศได้มาฮอดจอดถึง
มา
เออ
เฮาครอบลูกครอบเต้าครอบครอบแพง
ในทีนี้เนาะเออการจังสั้นก็เริ่มเข้าสู่พิธีเฮาก็ถือว่าเออเฮ็ดตามฮีตตามคองเฮาก็มีการเออสู่ขอเนาะเพื่อให้ถูกให้ต้องเนาะ
ครับขอตามประเพณีของเพิ่นนี่ล่ะ
อีกอันนึงก็เป็นการแจ้งเฒ่าแจ้งแก่หรือว่าแจ้งอำนาจการปกครองอยู่ในเออซุ้มหมู่บ้านเฮานี้เนาะเพื่อรับรู้
ครับ เอาตามประเพณีนี่แหละให้มันถูกต้อง
เจ้าแม่เออจังสั้นกะทั้งพ่อทั้งแม่ได้กะแจ้งตามฮีตตามคองก็คือขันย่อมาเนาะกะตามฮีตทั้งนี้กะสิได้เบิ่งหันแน่ว่ามันสิถือบ่เนาะ
ครับ ตรวจ
เออคันมันบ่ถือก็สิได้เว้าใหม่มันแกนให้ลูกให้เต้าเพื่อให้เขาแม่นผัวเดียวเมียเดียวกะจังสั้นก็สิได้เว้าโลดเนาะสามหมื่นบ่
สามหมื่น
เออสามหมื่นเลยเขาพร้อมหมดใน
สามหมื่นเป็นเงินไทย
จะรอเสน่ห์อยู่ไทย
มือสู่ขอนี่บ่
ครับมือเดียว
เออ
คือให้พร้อมทีเดียว
เออเนาะจังจังสั้นก็
มันเป็น สามหมื่นกับอีกห้าพัน
มัน
ครับคืออัน
เออตัวนั้นยังแยกของบ้านเนาะเพราะว่า
ไงไงเพิ่นให้แต่งจังซี่ แต่งตามเพิ่นทุกอย่างคือทางนี้ก็บ่ได้ขัดขืนบ่ได้ปฏิเสธอิหยังคือว่าส่ำนั้นก็ตกลงกันส่ำนั้น
เออตัว ตัวนั้น ตามที่ตามคองเฮาเพราะว่าเพิ่นที่ได้สมมาพ่อแม่เฒ่าแก่หรือว่าให้อันเออทั้งการจัดตั้งเนาะอำนาจการปกครองหรือว่าทั้งอันนั้นนี้เนาะเพิ่นสิเป็นเออสมมาบุญคุณหรือว่า
ครับ
เข้ากับครั้งแรกคือกันพี่น้องที่ได้เห็น
เออสมมาโทษทั้งเว้าแบบบ้านเฮานี่
ญาติทางฝั่งไทยฝั่งลาวมาเข้าพิธีสู่ขวัญเนาะ
ท่านก็ขออโหสิได้นำบรรดาญาติโยมพ่อแม่เฒ่าแก่ทั้งนี้ได้เว้าผู้เดียวก่อนได้นี่
ผู้เดียวเว้าแล้ว
เออเว้าผู้เดียวก่อนได้พ่อแม่เฒ่าแก่ทั้งนี้เขาเพิ่นว่ามอบแล้วเพิ่นเว้าก่อนเราได้นี่ได้เนาะอันจังซั่นก็มีแต่ว่าเนาะเป็นเอกภาพหรือว่าครบตามอันนี้แล้วก็มีแต่ว่าซ่าโลดเท่านั้นได้นี่เนาะเออเอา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 ซ่าเอาเอาเอาซ่าย่อพอย่อ
แต่แม่แม่เว้าเด้อ
แล้วว่าเพิ่นสิได้เอาก้อนแล้วจังเขาว่าทางนี้ แล้วก็เอาก็เอาก้อนแล้วจัง ตามที่ให้พ่อผูกข้อต่อแขนแล้วก็ใส่เฒ่าใส่แก่เพิ่นบอกเพิ่นสอนแล้วก็จังสมมาเพิ่น
สิไลฟ์สดเอาวะ
สมมาพ่อแม่พ่อ
เออ ตู้อย่างนี้เขาเขาอะไรเขาเห็น
เอาแม่แม่อุ้ยเป็นผู้บอกผู้บอกข้าเว้า ให้แม่อุ้ยเป็นผู้ข้าเว้า ข้าเว้าลูกหลานเว้า เออ เออ ก้มลง ก้มลงตามก้มลงเออตรงนี้ต่อไปดีแห้งแล้วลูกเอ้ยหักแย่งกัน ให้ผัวเดียวเมียเดียวได้สมีต่อไป ให้หูจักพ่อหูจักแม่ หูจักป้าจักลุง ด้วยความหักพ่อแม่จะได้มาหอดลูกหอดเต้า เอออยู่ใส่ก็ต้องเคารพนับถือ ให้หูจักผู้เฒ่าผู้แก่
ยูทูบเบอร์เฮาหนึ่ง สองสามสี่ ห้า อันนี้คนที่ห้านะคะพี่น้อง
ความเกลียดจังไรจะมาไก่มาพานของมิตรความสุขความเจริญความเจริญอายุวันโนสุขังพลัง
อันนี้ส้มมาพ่อแม่ ฝ่ายนี้
แม่ฝ่ายหญิงแต่ละฝ่ายเออฝ่ายชายแต่ละฝ่ายหญิง แม่ ฝ่ายชายฝ่ายไทย
แล้วเราบอก
หายใจเรื่องแล้ว
เอากราบลงกราบลงมาเนี่ยกราบซะก่อน กราบลงซะก่อน เออกราบพ่อกราบแม่ซะก่อนเออ เออ เอายกขันมานี่ ยกขันยกเฉพาะนี่ยกเฉพาะนี่เออยกขันเฉพาะเออ ยกหัวลงยกหัวสูง หัวสูงเออ เป็นลูกยกหัวสูง
ยกขันใส่ว่าครับพ่อ พ่อแม่มีหยังสิว่า จักสิว่ามีแต่ให้ลูกมันอยู่ดีมีแฮงเบิ่งกันแย่ง
อยากได้สร้างเอาหาเอา
เอออยากได้ก็เฮ็ดเอาเลยพอหาอะไรทำ
พ่อแม่เฮ็ดให้ได้ซ้ำนี่แหละ
ทำลูกเห็นนั่นแหละต่อไปก็แล้วแต่ลูกสิเฮ็ด จังไรก็ พ่อบ่จักสิว่า
จักป้าจักจักจักยา จักสมาคารวะ อย่าหัวแข็งผู้นั้นผู้นี้ป้าผู้นั้นอาผู้นี้เอาไงจักเอา ผัวก็บ่ฮู้ให้เมียบอก เมียบ่ฮู้ให้ผัวบอก ต่างคนต่างบอกกัน อันใดบ่ดีอันผัวเฮ็ดผิด ให้เมียเป็นผู้เตือนเมียเฮ็ดผิดผัวเป็นผู้บอก ให้อาศัยซึ่งกันและกัน ให้อภัย เจริญความเจริญความเจ็บจะได้เด้อความความไข้จะได้มี
ตอนนี้ก็ผูกแขนเนาะพี่น้อง
คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนาเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนอนหลับก็จะได้เงินหมื่นนอนตื่นจะได้เงินแสนแขนนี้ไปได้แก้วมณีโชติโชติให้อย่ามาพาน ม่านให้อย่ามาเบียดความขี้เกียจจังไรอย่ามาไกลลูกหลานเด้อ มีแต่ความสุขความเจริญ พี่กับน้องกันคือเก่าหั่นล่ะ
พี่น้องหลังจากกินแล้วแขกกินแล้วเวลาเนาะเราเก็บถ้วยมาล้างคือเก่าบัดนี้
แม่นเก็บถ้วยมาล้างพี่น้องแล้วเฮาก็สิได้ปิดคลิปแล้วเนาะจะได้ขอแสดงความยินดีกับเอื้อวันหลายๆเด้อแม่น
ยินดีนำเอื้อบ้านหลายๆเนาะมื้อนี้ เป็นพังเป็นพาตั้งใจหาเงินเข้า
ไว้ผู้ขา เฮาก็
เบิ่งรายงานซาโปวันนี้
ยิ้มก็ได้เนาะ หน้าหักสามคน
ยินดีนำเราอีกแม่น
ไปเฮาสิได้ปิดคลิปแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าเสียงเพลงเพิ่น บ๊ายบายขอบคุณหลายๆ
โอ้ย พอกันคลิปหน้าแล้วพี่น้อง